วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับพอดีว่าช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ลงคลิปใช่ไหมแล้วก็วันนี้นะครับที่ลงคลิปช้า เพราะว่าผมนั้นเพิ่งตื่นนั่นเองนะครับทุกคนขออภัยด้วยเพราะว่าเล่นไอ้น่ะอัปเดต Anime Adventure เพลินนะครับก็เลยนอนดึกพอนอนดึกปุ๊บตื่นสายนะครับผมไม่ได้อัดวิดีโอเลยนะฮะเกี่ยวกับ All Star เลยโอเคตอนนี้นะครับ All Star นะครับได้ทำการอัปเดตนะครับจริงๆมันก็อัปเดตได้ประมาณตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยจะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะแต่คือจริงๆมันอัปเดตตั้งแต่ตอนประมาณ สิบโมงแล้วครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะครับแล้วผมนอนประมาณเก้าโมงครับทุกคนใช่ครับนอนเก้าโมงครับเพราะว่าฟาร์มไอประตูเอา Anime Adventure เพลินนะครับโอเคในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดที่ซึ่งโค้ดนี้นะครับให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เลเวลประมาณหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับในการที่จะใส่โค้ดนี้นะครับซึ่งโค้ดนี้นะครับมีชื่อว่านี่เลยครับทุกคนครับ พอใส่ไปปุ๊บนะครับมันจะให้ตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับทั้งหมดยี่สิบสามตัวครับทุกคนยี่สิบสามตัวให้โคตรเยอะนะครับแถมเพชรนะครับให้อีก หมื่น นะครับแล้วก็ Stardust อีกห้าร้อยครับนี่ฮะผมก็ให้ดูนะครับนี่นะฮะยี่สิบสามตัวนะครับ อี เอ็กซ์ พี หกดาวยี่สิบสามตัวนะฮะแล้วก็เพชรนะครับ หมื่น เพชรนะครับนี่ฮะผมให้ผมได้มาอีก หมื่น นะครับผมมีประมาณ สองแสน นะครับอันนี้ หมื่น นะฮะแล้วก็ให้ Stardust อีกห้าร้อยครับตอนแรกผมมีประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับนี่ครับ สองพันเก้าร้อย นะครับนี่ฮะโค้ดนี้นะครับโค้ดนี้นะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับใครที่มีเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปหรือว่าตอนนี้ใครที่เลเวลเก้าสิบเก้านะครับแนะนำว่าให้รีบปั่นนะครับแล้วก็ใส่โค้ดนี้เพราะว่าโค้ดนี้มันเป็นโค้ดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับปกติมันก็จะเป็นโค้ดเล็กๆใช่ไหมโค้ดที่แบบให้แค่ร้อย ร้อย Stardust ให้แค่ สามพัน เอ่อ gem แล้วก็ให้ อี เอ็กซ์ พี แค่สามตัวสี่ตัวอะไรอย่างนี้อันนี้คือโค้ดใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าต้องใช้เลเวลที่หนึ่งร้อยขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนั้นใส่กันด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปใส่กันและตอนนี้นะครับถ้าอัปเดตเนี้ยถ้าอธิบายสั้นๆคืออะไรนะครับคืออัพ Star Pass ใหม่ครับนี่ฮะ Star Pass ใหม่เลยนะครับนี่ครับตั้งแต่เวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยฟาร์มยังไงนะครับก็แนะนำว่าทำตาม quest ด้านขวานะครับหรือว่าลง Infinite ให้ถึงประมาณยี่สิบ wave ขึ้นไปนะครับจริงๆก็ประมาณสิบสาม wave ขึ้นไปก็ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับผมบางตัวนะครับถูกทำการ remodel ใหม่นะฮะ remodel ใหม่อย่างเช่นตัวไหนอย่างเช่นตัวนี้อ่าอย่างเช่นตัวนี้ remodel ใหม่นะครับแล้วก็หลายๆตัวนะครับเนี่ยโมเดลใหม่นะฮะเนี่ยโจฮาโร่โมเดลใหม่ โกคูโมเดลใหม่อะไรประมาณนี้นะครับหลายๆตัวจะทำโมเดลใหม่นะฮะทุกคนก็นี้ลองไปดูนะครับใครมีตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะครับอย่างเอคานอเนี่ยเห็นปะ นี่อ่าคิรัวอ่าอย่างนี้ กงเอาอันนี้กองนี่เหมือนเดิมนะครับนี่โกคูบูอ่าอ่าบูกับเลสเนี่ยนะฮะซูเปอร์ไซยาก็อตเนี่ยก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่หลาย ๆ ตัวนะครับถูกเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อย่างไก่นี่โอ้โหโคตรเท่เลยจุกิเปลี่ยนไหมจุกิไม่ไม่ไม่คุ้นเหมือนเปลี่ยนเอ้ยโอ้โห ไอเฟนเอเลียนนี่เปลี่ยนด้วยนะฮะโหแต่ไม่ได้ buff อะไรนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรนะครับ ที่อัปเดตมานะครับ ก็เปลี่ยนพวกโมเดลนะครับผมแล้วก็ให้โค้ดใหม่ แล้วก็จะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยจะจะลงประมาณวันนี้อีก สอง ตัวนะครับ แล้วก็วันอื่นๆจะลงอีกอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วย ฝากกดไลค์นะผมกด subscribe กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะออกจากคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ